สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงวัดบางรักใหญ่แล้วนะคะ วันนี้คอนเสิร์ตน้องไรอัลแสดงที่นี่ค่ะ เราเข้าไปข้างในงานกันเลยค่ะ เข้ามาจะเห็นป้ายน้องไรอัลหน้าประตูเลยนะคะ หล่อเลย ด้านในก็จะมีร้านค้ามากมายหลายร้าน มาจับจองค้าขายกันแล้วนะคะ บรรยากาศช่วงเย็นกำลังดีเลยค่ะ จะเห็นว่าของกินเยอะมากค่ะ แม่สวัสดีค่ะถ่ายคุณแม่หน่อย เมื่อกี้เห็นนะคะ เพิ่งลงจากรถแท็กซี่มาเลย
ใช่ ดีที่เล่นใกล้บ้านเขายังชั่วหน่อย ไม่ต้องไปไปนั่งไม่ต้องนั่งแท็กซี่ไปหาแม่ลินที่หมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะปกติมาพักออกจากทางขับรถเขาต้องไปส่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นของกินเยอะแยะไปหมดเลย บายบายกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบาย น่ารักมากค่ะ วันนี้น้องขึ้นโดยประมาณสามทุ่มนะคะ ท่านใดบ้านใกล้เรือนเคียง สนใจเข้ามาชม แวะมาได้ตลอดเลยนะคะ มาให้กำลังใจน้องกันเยอะๆค่ะ นี่มาถึงหน้าเวทีแล้วค่ะ วันนี้น้องขึ้นโชว์พร้อมกับวงศรสุพรรณนะคะ ตรงนี้จะเป็น standee ของน้องค่ะ ให้แม่ๆมาถ่ายรูปคู่กับน้องไรอันได้ตรงนี้เลยนะคะ หล่อมาก หันมาหน้าเวทีค่ะ ตอนนี้ดนตรีกำลังซาวเสียง เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปค่ะ